สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในกิจกรรม Honda Asian Xperience 2022 นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมทริปใหญ่นะครับ ส่งท้ายปลายปี 2022 ของ Honda Bigbike วันนี้เราก็จะเดินทางจากนครพนมนะครับ ไปยังเวียดนามนะครับจุดหมายปลายทางของเราในทริปนี้คือเวียดนามนะครับ เราจะขี่เที่ยวในประเทศเวียดนามกันทั้งหมด 7 วันนะครับผม ซึ่งก็มีลูกค้าของ Honda Bigbike นะครับทั้งหมดประมาณ 50 คันนะครับ แล้วก็มี ลูกค้าเนี่ยจำนวนกว่า 100 ชีวิตเลยนะครับที่ไปในทริปนี้นะครับ ซึ่งวันแรกเนี่ยเราจะข้ามจากไทยไปลาว แล้วก็ข้ามทะลุลาวไปที่เวียดนามนะครับ
ทริปนี้ก็เป็นการเดินทางที่สุดพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับทริป Honda Bigbike Asian Xperience 2022 นะครับ เป็นทริปขี่รถเที่ยวเวียดนามเหนือ ซึ่งเป็นเส้นทางอ้อมด้านขวาเลาะตะเข็บชายแดนประเทศจีน เป็นเส้นที่สุด unseen เส้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ มีโค้งที่นับไม่ถ้วนเลยทีเดียวพร้อมกับอากาศที่ต่ำกว่า 10 องศา เปิดประสบการณ์การเดินทางครั้งใหม่ของลูกค้า Honda Bigbike อีกครั้งหนึ่งนะครับผมทริปนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 10 ธันวาคมปี 2022 นะครับ ก็เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับผม กับขบวนรถ Honda Bigbike กว่า 50 คันนะครับ เริ่มสตาร์ทจากจังหวัดนครพนม เราจะขี่ข้ามฟากไปยังประเทศลาวก่อนนะครับ แล้วก็ยิงยาวไปยังประเทศเวียดนามเลยในวันเดียวนะครับ ซึ่งตัวผมเองนั้นได้รถ Honda CB 1000R Black Edition เป็นคู่หูในทริปนี้นะครับ จะเป็นยังไงการเดินทางกับรถสปอร์ต port fairing แบบนี้ในเส้นทางสุด unseen จะสนุกแค่ไหน ไปต่อกันเลยครับ
ตอนนี้ 8 โมงแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ริมโขงนะครับ ก็กำหนดการจริงๆก็ 8 โมงนะครับ ล้อหมุนแต่ตอนนี้ก็ late ไปพอสมควรแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปเสียเวลาที่ด่านอีกนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ต้องขี่วันหนึ่งเฉลี่ยในการขี่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 300 กว่ากิโลเมตรนะครับ 380 ถึงเกือบๆ 400 กิโลเมตรนะครับ ก็อาจจะมีแวะเที่ยวระหว่างทางด้วยมีจุดหมายปลายทางให้เที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวอย่างที่บอกครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆครับว่าเราไปที่ไหนกันบ้าง นะครับผมอันนี้เราก็ ตรวจคนเข้าเมืองตรวจคนออกขาออกนะครับอันนี้ด่านไทยของเราเนี่ยครับด่านฝั่งไทยก็จะมีเอกสารของคนพาสปอร์ตแล้วก็มีเอกสารของคนแล้วก็รถนะครับ
วันที่1นะครับขบวน Honda Bigbike กว่า 50 คัน ข้ามฟากจากจังหวัดนครพนมประเทศไทยมายังฝั่งลาว การข้ามมาเนี่ยก็มีการสลับเลนขับขี่เพราะในประเทศลาวและเวียดนามเนี่ยจะวิ่งตรงกันข้ามกับประเทศเราก็จากชิดซ้ายเป็นชิดขวานะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในประเทศลาวนะครับแล้วนี่ด่านขาเข้าของประเทศลาวค่อนข้างสายแล้วนะครับตอนนี้ 9:30 นแล้ว เซต0 กิโลที่ เซตไมล์นะครับผมเพิ่งจะเซตไมล์0 กิโลที่ด่านจะข้ามไปที่ลาวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ลาวแล้วแหละเพิ่งข้ามฝั่งไทยมาข้ามสะพานมิตรภาพมา แล้วก็เซต0 กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปนี้จบทริป ถึงด่านไทยแล้วจะใช้ระยะทางไปทั้งหมดกี่กิโลสำหรับทริปนี้
เราจะมุ่งหน้าไปสู่เมืองหลักชาวซึ่งเป็นเมืองชายแดนของประเทศลาวและประเทศเวียดนามซึ่งก่อนที่จะถึงชายแดนเวียดนามที่เกาแจวเส้นทางในลาวช่วงนี้จะเป็นลูกรังแล้วก็เป็นกรวดลอยแล้วก็สลับด้วยโค้งที่ค่อนข้างจะถี่เลยทีเดียวนะครับก่อนจะเข้าที่ด่านเกาแจวประเทศเวียดนามนะครับ
ตลอดทางที่ออกมานี่ก็เกือบ100 โลก็ยังเป็นเทือกเขาสวยๆให้ได้ดูนะครับ ก็เป็นแนว บังลมธรรมชาติ ที่บ้านเราก็ได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะครับเมื่อมีพายุอะไรมา อันนี้ก็คือคุณชัยทัศน์นะครับ คุณการแห่งไทยฮอนด้า นี่ก็เป็น ช่วงขบวนหน้านะครับเมื่อกี้ขี่มาก็ตามมาทันขบวนข้างหน้าแล้วก็มันเป็นทาง อย่างที่เห็นในคลิปนะครับที่ผมติดโกโปรมาผมขี่ CB พนานี่ก็ลำบากหน่อยตอนนี้มี จอดรอขบวนหลังกันนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวรอคันนำก่อนครับ ชัยทัศน์อยู่ข้างหลังแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าบ้างเพราะว่า หลังจากออกตัวเมื่อกี้ ฝุ่นเต็มตัวเลยครับแล้วฝุ่นตั้งแต่วันแรกยังไม่ถึงวันลีเลย ถึงด่านแล้วครับ อันนี้จะเป็นด่าน เวียดนามด่านลาวลาวจะข้ามไปเวียดนามนะครับนี่ด่านลาวนี่ยังไม่ข้ามไปเวียดนามเลยชุดผมก็เต็มไปด้วยฝุ่นหมดแล้ว แต่วิวสวยครับตอนนี้ก็มีลมเย็นๆนะครับแต่แดดยังร้อนอยู่ข้ามเขตลาวนะครับเข้าสู่เวียดนาม แล้วเดี๋ยวเราต้องไปด่านเวียดนามนี่ข้างหน้านู่นครับนั่นคือเวียดนามด่านเวียดนามนะครับ นี่เราอยู่ในประเทศเวียดนามแล้วทีนี้ จุดหมายแรกก็คือเราจะไปกินข้าวกลางวันกันก่อนนะครับตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แล้ว ก็ในร้านอาหาร เขาก็จะเตรียมไว้ให้แล้วครับนี่ครับเป็นโต๊ะ เรามาดูระเบียงไหน นี่ อาหารเวียดนามมื้อแรกนะครับในแผ่นดินเวียดนาม
ตรงนี้เลยจ้ะตรงนี้เลยจ้ะมาเลยมาเลยมาเลย มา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 
จะมีประมาณนี้ปลาหมึก
อ้าวใครยังไม่ได้ถ้วยได้ตะเกียบ
มีหมูกรอบมีกระดูกอ่อนด้วย ซึ่งเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ
พิซซ่าเวียดนามไหม
อะไรก็ไม่รู้
ก็กินไปครับตามนั้น
อิ่มท้องแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลย ซึ่งเส้นทางต่อจากนี้ก็จะเต็มไปด้วยโค้ง แล้วก็เป็นเส้นทางที่เลาะขนานไปกับแม่น้ำในส่วนตัวผมแล้วเส้นทางตรงนี้ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แปลกตามากเลยทีเดียว และวันที่เราเดินทางมีมรสุมพาดผ่านประเทศเวียดนามตรงช่วงนี้พอดี เราก็จึงต้องลุยฝนไปแต่ดีที่ไม่ตกหนักอะไรมาก แต่บวกกับอุณหภูมิที่ต่ำให้ทั้งหนาวทั้งเปียกก่อนจะเข้าที่พักในเมืองวิน วันนี้เราใช้ระยะทางไปทั้งสิ้น 370 กิโลเมตร ซึ่งอันนี้วัดจากทริปใหม่นะครับ ใช้เวลาขี่ทั้งหมดเนี่ยราวๆ10 ชั่วโมงเลยทีเดียว เรียกว่าถึงที่พักมืดแล้วนั่นเองนะครับผม
แล้วก็วันที่2นะครับ เราก็จะไปที่สะพานแขวนลอยฟ้านะครับ นี่เราออกกันตั้งแต่ตอนนี้7 โมงแล้วนะครับ ก็รีบไปนะครับผมตอนนี้สภาพอากาศก็ฝนตก เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าข้างนอกเป็นไง นี่เราจอดกันรถใต้โรงแรม
วันที่ 2 ของการเดินทางวันนี้เราออกเดินทางกันแต่เช้านะครับผมเราจะออกจากเมืองวิน ไปยังเมืองม็อกโชไปเที่ยวสะพานแบดลองกลาสบริดจ์การเดินทางวันนี้ก็เปียกฝนอีกแล้วนะครับแต่ถ้าผ่านจากเมืองวินออกไปแล้วเนี่ยก็ไม่เจอฝนอีกเลยแต่อากาศเนี่ยยังคงหนาวเย็นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
นี่แวะพักนะครับปั๊มน้ำมันก็ ยังไม่เติมนะครับ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน รอเดินทางต่อแล้วครับ ทีนี้ไม่มีฝนแล้ว ก็คาดว่าจะไม่มีอีกแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นอากาศหนาวแล้วครับ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เย็นมาก นี่โมงแล้ว9 โมง นี่ก็ลมหนาวหนาวเลยแหละ ไม่ใช่เย็นอย่างเดียวนะหนาวเลย ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ แต่ก็ดีแล้วที่ไม่เปียกด้วย ไม่ใช่เปียกทั้งเปียกทั้งหนาว อันนี้ขออะไรสักอย่างหนึ่งก่อน <laughs> ไม่เปียกก็เปียกเลย ไม่หนาวก็หนาวสักอย่าง จอน จอน จอน
ขี่CB 1000ดีกว่า
ได้
ไม่เก่งเพราะว่ามีแอปว่างคันอยู่
ได้ไม่เป็นไร
เอาว่า
ไม่เป็นไร
เราให้โอกาสนะ
กินกาแฟครับนี่ครับ เราก็จะมีไกด์เวียดนาม เราจะเสิร์ฟกาแฟให้ตลอดนะครับ
ครับใช่ไหมฮะกาแฟนะฮะกาแฟเวียดนามฮะ
อ๋อด้วยนะครับผม กาแฟเวียดนามกันหน่อยครับ
ครับลองชิมดูชิมดูนะ อากาศเย็นกินกาแฟหล่อเวียดนามมาอร่อยอร่อย
นี่เราก็เตรียมตัวเดินทางกันต่อจอดเมื่อกี้ก็อย่างที่บอกไปครับ ไม่ได้จอดเติมน้ำมันครับ เติมคันเดียว แต่ก็ได้ถือโอกาสได้พักด้วย ตอนนี้ก็น่าจะเจอแต่อากาศเย็นหรือหนาวอย่างเดียวแล้วนะครับฝนก็ ไม่น่ามี ขอให้ไม่มีแล้วดีกว่า ก็เติมน้ำมัน น้ำมันกระพริบแล้วเนี่ยน่าจะวิ่งมาจากปั๊มเมื่อคืนน่าจะ200กว่าโลแล้วเมื่อยขาเมื่อยตูดมากครับรถอย่างเรา จะยืนแล้วจะนั่งบนนี้แล้วอะไรอีก มันจะเปลี่ยนท่าไหนแล้วเอาขาไปนู่นแล้ว อยากจะตัดขา เอาแขวนไว้ก่อน ก็รอคิวเติมน้ำมันนะครับ ก็จะเหมือนบ้านเรานะครับที่หัวจ่ายก็จะมีพนักงานหัวจ่ายนะครับหรือเด็กปั๊มคอยช่วยเติมให้เรา ไม่เหมือนมาเลนะครับมาเลก็จะเติมเอง นี่ก็จะมีรถเสบียงรถ ทีมงานก็จะมีขนมมีกาแฟมีน้ำแจก ทุกครั้งที่จอดนะครับ ดูสภาพรถเราซะก่อน เราอยู่ที่
เขาใหญ่
ม็อกโชสะพานกระจกที่ยาวที่สุดในโลกนี่ครับป้าย
มันชื่ออะไร
Guinness World Record
เรียกง่ายๆสะพานกระจก
ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงแล้วนะครับสะพานกระจกที่ยาวที่สุดในโลกนะขณะนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนใส่รองเท้าเพื่อไปเดินบนสะพานกระจก มาดูวิวก่อน
เราเดินทางไปถึงสะพาน Bát Long Glass Bridge หรือ White Dragon สะพานแห่งนี้ถูกบันทึกไว้ในสถิติโลกว่าเป็นสะพานกระจกที่ยาวที่สุดในโลก นอกจากตัวสะพานกระจกที่สวยงามมากๆนะครับ ที่นี่ยังมีถ้ำจำลองให้เราได้ดูด้วยนะครับ
เดินขึ้นมาบนสะพานกระจกที่ยาวที่สุดในโลกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดีครับข้างล่างก็เป็นอย่างนี้ มันก็จะอารมณ์แบบสะพานมันโยกๆหน่อยเพราะมันเป็นสะพานแขวนกระจกที่ยาวที่สุดในโลกต้องพูดให้ครบ มันจะโยกๆหน่อยเพราะมันเป็นสะพานแขวนครับเนี่ยแขวนด้วยสลิงนะครับ นี่แขวนด้วยสลิงข้างล่างนี่มันเหมือนสวนน้ำด้วย เป็นสไลเดอร์ไม่รู้สวนน้ำหรือเปล่าเพราะอากาศหนาวขนาดนี้ถ้ามีสวน ใครจะเล่นน้ำ ว่าไปสวยดีนะฮะถ่ายรูปก่อน ผมนี่สองกล้องเลย นู่นครับสะพาน แล้วก็เดินเลาะมา ก็ยังเป็นกระจกใสๆอย่างนี้อยู่
เดินไปคุยไปชี้
ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ยังเป็นใสๆอยู่ครับ เราจะโชคดีอย่างเราไม่กลัวความสูงครับไม่เหมือนเคนนะครับกลัวความสูงกับเจ๊หว่องดูเดินเลาะไม้เดินเลาะไม้
ไม้เนี่ยจะผุบอกซะก่อน
เอาดูเลาะจนกล้องโดนดูนะครับคนกลัวความสูงก็จะเลาะไม้อย่างเงี้ย คนแรกเจ๊หว่องนี่ เคนอีกคนครับ
ฮอนด้าตกงานแล้วนะตอนนั้นก็เราไปเล่นไอ้ซาลิงนะ
มันจะเวอร์เวอร์หน่อย ล่วงไปก็คงจะเจ็บอยู่พักนึงครับ
สะพานนี้นะฮะเขาเรียกชื่อภาษาอังกฤษจำง่ายๆว่า White Dragon Bridge หรือว่าสะพานมังกรขาว ความยาวประมาณ680 กว่า
สะพาน White Dragon Bridge นะครับผมได้ความรู้มาเมื่อกี้เลย
เดี๋ยว
<laughs> White Dragon Bridge นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับสะพานชื่อสะพานนี้
กล้องซ้อนกันสามประมาณ
ยาว680 เมตรครับ
เสียงต้องมั่วแล้วตอนนี้
ได้ความรู้แบบช่วงเมื่อกี้เลยครับผม เกิดกับความรู้เกิดขึ้นเอง
เขาได้ Guinness Book of World Record จากความยาวของสะพานประมาณ680กว่าเมตรแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเป็นของเซนโกแบง นำเข้าจากฝรั่งเศสก็มีความแข็งแรงครับแต่กูไม่เดินเลย
กระจกจากฝรั่งเศสด้วยนะครับนี่ก็ได้ความรู้ใหม่ด้วยเห็นไหม
ไม่แข็งแรงโคตรพ่อเลยกูก็เสียวอยู่ดี
และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงทางลงจะมีให้เลือก2อย่างนั่นก็คือลงบันไดปกติซึ่งเป็นทางที่ชันมากเลยทีเดียวหรือใครที่ชอบความตื่นเต้นนะครับก็จะมี zipline ไว้บริการนะครับ zipline หรือการโหนสลิงลงไปข้างล่างนั่นเองซึ่งตัวผมเองนะครับก็ห้อยทั้งอุปกรณ์การถ่ายทั้งกล้องวิดีโอกล้องถ่ายรูปต่างๆก็เลยไม่สะดวกนะครับที่จะโหน zipline ลงไปหรือเป็นข้ออ้างนั่นเอง ผมก็เลยเดินลง บันไดปกตินะครับซึ่งต้องบอกเลยครับบันไดนี่ชันมากๆครับการเดินทางจากเมืองวินมาสู่เมืองม็อกโชในวันนี้นะครับก็หนาวนะครับหลักๆเลยทีเดียวผมกับ CB 1000R Black Edition นะครับคู่หูของผมเนี่ยครับก็แทบจะกอดกันกลมเลยทีเดียวนะครับการแก้หนาวของผมเบื้องต้นนะครับก็มีการเอามือเนี่ยครับไปสลับจับด้านเสื้อสูบของรถนะครับก็บรรเทาความหนาวของมือได้ดีทีเดียวนะครับเส้นทางวันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับมีโค้งกว้างๆให้แก้ง่วงมากมายเลยทีเดียวแล้วก็วิวสวยงามตลอดเส้นทางเลยทีเดียวครับผมวันนี้ขี่กันไปทั้งหมด360 กิโลเมตรนะครับก็เข้าที่พัก1ทุ่มพอดีออกเช้าเราถึงที่พักมืดอีกแล้วนะครับผมอยากจะถึงแบบฟ้าไม่มืดบ้างจังนะครับ เช้าวันที่3นะครับเราออกจากเมืองม็อกโชนะครับจุดหมายปลายทางของวันนี้อยู่ที่เมืองฮายาง ระยะทางทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ราวๆ 420 กิโลเมตร ช่วงที่เราเดินทางออกจากม็อกโชซึ่งเป็นเมืองที่อยู่บนเขาเนี่ยอากาศจะหนาวเย็นมากเลยทีเดียวเราออกกัน 8 โมงเช้านะครับอุณหภูมิขณะนั้นยังต่ำเพียง 9 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับและบรรยากาศเนี่ยปกคลุมไปด้วยหมอกและก็ละอองน้ำแบบหนาๆเลยทั้งเปียกแล้วก็มองไม่เห็นทางนะครับซึ่งมองไกลไม่น่าเกิน 50 เมตรเหมือนขี่อยู่ในเมือง Silent Hill เลยนะครับในหนังเลยอันนี้ก็ต้องมองต่อไฟท้ายของคันหน้าตามๆกันไปเรื่อยๆนะครับแต่พอลงจากเขาหมอกก็จะจางลงไปแต่ความเย็นก็ยังเย็นอยู่นะครับผมแต่เราสามารถทำความเร็วของรถได้เพิ่มขึ้นวันนี้ก็ขี่ผ่านเมืองมากมายเมืองเล็กๆตามชานเมืองต่างๆนะครับ วันที่ 4 ของทริปแล้วนะครับ วันนี้เราจะออกจากเมืองฮายางเพื่อไปยังเมืองบาดซก ซึ่งไฮไลท์ของวันนี้นะครับก็คือโค้งพับผ้า 15 ชั้นนะครับ เป็นเส้นทางที่สวยงามมากเลยทีเดียว ก่อนจะไปถึงไฮไลท์ของเรา เราแวะกินกลางวันกันก่อนที่เมืองเมียววักที่นี่ก็อากาศค่อนข้างดีนะครับแล้วเส้นทางที่มาใช้ได้เลยทีเดียว ถือว่าดีเลยทีเดียว แต่ว่าก็มาเจออุปสรรคคือหลังจากกินข้าวเที่ยงกันแล้วเนี่ยเส้นทางก็จะเป็นกรวดลอยแล้วก็เป็นโค้งขึ้นเขา และบนยอดเขานี่เองเราก็เจอกับอุปสรรคคือเป็นหินถล่มจากภูเขาปิดเส้นทางทำให้เราต้องค่อยๆปีนไปทีละคันนะครับ ในขบวนเราเนี่ยมีรถที่ไม่ใช่รถประเภท Adventure Touring อยู่หลายคัน มีทั้ง Gold Wing เอยหรือแม้กระทั่งผมเองเนี่ยก็เป็น CB 1000R เป็นรถสปอร์ตถอด fairing ดีๆนี่เองนะครับ ต้องค่อยๆไปนะครับ ที่มันยากกว่านั้นก็คือทางคนงานของเวียดนามเนี่ยก็เอารถขึ้นมาแทรกขบวนเราขึ้นไปเหยียบให้มันเละขึ้นไปอีกอันนี้เราก็เลยต้องค่อยๆช่วยเหลือกันแล้วก็ต่อคิวข้ามมาทีละคันช่วยกันพายช่วยกันเข็นมาจนรอดทุกคันก็ทุกคนก็ปลอดภัยดีแล้วเราก็เดินทางกันต่อวันนี้ก็ขี่กันจนมืดอีกแล้วนะครับเราถึงที่พักก็มืดค่ำพอดีแล้วก็อากาศในที่เมืองนี้นะครับหนาวมากเลยทีเดียวเพราะเป็นเมืองที่ติดกับชายแดนประเทศจีนที่นี่นะครับเป็นจุดนัดพบกับทางทีมของเวียดนามเป็น Honda Bigbike ของเวียดนามมารอต้อนรับเราซึ่งพรุ่งนี้เขาจะพาเราขี่ไปยังจุดหมายต่อไปนะครับวันนี้เราขี่เป็นระยะทางทั้งหมด300กิโลเมตรแต่เราใช้เวลาในการเดินทางในการขี่รถทั้งหมดเนี่ย12ชั่วโมงกว่าๆเลยทีเดียว
เช้าวันที่ 5เราดูน้ำตก น้ำตกอะไรเดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้แบงกอกแบงกอกอะไรสักอย่าง
บันยอก
บันยอกอ่ะ
บันยอก แล้วชื่อจีน เต๋อเทียน
น้ำตกเต๋อเทียนนะชื่อจีน
จำชื่อจำได้แต่ชื่อจีน
เขาเรียกอะไรนะน้ำตกสองแผ่นดินเหรอเนี่ย
ชื่อไทยน้ำตกหมู
ดูไกลๆดูไกลๆ
เช้าวันที่ 5 ของทริปวันนี้เรายังไม่ออกเดินทางเราไปดูน้ำตกบาดโซกหรือน้ำตกเต๋อเทียนซึ่งน้ำตกนี้นะครับจะใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเอเชียน้ำตกเนี่ยจะติดกับประเทศจีนเลยนะครับซึ่งที่เรายืนอยู่แล้วมองไปข้ามฟากไปนั่นฝั่งนู้นก็คือประเทศจีนแล้วนะครับ
ครับทีนี้เรามาอยู่ตรงน้ำตกแล้วผมคงไม่เดินเข้าไปโน่นนะครับเพราะรอถ่ายรูปตรงนี้เป็นมุมกว้างที่เห็น ก็เป็นสองแผ่นดินนะฝั่งนู้นก็เป็นจีนงานที่บอกไปนี่มีเรือพาไปมีแพพาไปล่องด้วยเข้าไปหาน้ำตกนะครับเขาบอกว่าประมาณ15นาที นะครับน้ำตก
ซึ่งตัวน้ำตกเนี่ยใหญ่และสวยงามมากๆที่เรามาในฤดูนี้เป็นฤดูแล้งน้ำก็เลยไม่ค่อยเยอะอันนี้ตามคำบอกเล่าของไกด์เวียดนามซึ่งถ้าน้ำเยอะเนี่ยตรงที่เรามายืนมาเดินถ่ายรูปเนี่ยจะเต็มไปด้วยน้ำแล้วเดินลงมาไม่ได้ต้องเดินตามบันไดที่เขาเตรียมไว้ให้ หลังจากดูน้ำตกกันแล้วเราก็พร้อมเดินทางวันนี้ทีม Honda Bigbike เวียดนามจะเป็นคนนำทางให้เราซึ่งจะทำความเร็วได้มากขึ้นเพราะเขารู้เส้นทางรู้โค้งเป็นอย่างดีนะครับ
นี่เรากำลังจะไปฮาลองเบย์แล้วก็มี Honda จากเวียดนามนะครับ ผู้ใช้ Honda Bigbike เวียดนาม มาร่วมขบวนด้วยนะครับ ก็คือเจ้าบ้าน เขาจะขี่ไปกับเรานะครับผม แต่ว่าเหมือนว่าจัดขบวนว่าให้เขานำไปก่อนนำทางขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะยังไงนะครับ
วันนี้จุดหมายเราจะอยู่ที่ฮาลองเบย์เราก็เดินทางกันเลยครับ เส้นทางวันนี้สำหรับผมถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียว รวมถึงผิวถนนเนี่ยเป็นถนนลาดยางที่ค่อนข้างดี แล้วเราก็ทำความเร็วเล่นโค้งได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ โปรแกรมวันนี้เราจะไปขึ้นกระเช้าที่เมืองฮาลองเบย์เพื่อชมเมืองชมอ่าวกันนะครับ
Welcome to Ha Long Bay อ้าว อะไรมึงวะ กำลังเพลินเลย นู่นทะเล สะพานแขวนนะครับสะพานแขวน นี่ ฮาลองเบย์ ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วนะ แต่มัน มืดๆแล้ว ตามโปรแกรมเราก็จะไปขึ้นกระเช้ากันนะครับ นี่มันฟ้ามันก็จะมืดแล้ว มันจะพอจะขึ้นก็ควรจะมืดพอดีละมั้ง ถ้าขึ้นแล้วยังเห็น แสงสว่างอยู่อย่างนี้ก็จะดีมากเลย
แต่แล้วก็ไม่ทันนะครับ เราถึงที่พักที่ฮาลองเบย์ก็ประมาณ6โมงเย็นฟ้าก็มืดทำให้ไม่ทันขึ้นกระเช้า แต่วันนี้ก็ค่อนข้างพิเศษมีงานเลี้ยงสังสรรค์มีปาร์ตี้หลังจากขี่รถกันมาเหนื่อยๆทำให้หลายๆคนก็ได้ relax กันบ้าง แล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินทางในวันต่อไป
วันที่ 6 ของทริปแล้วนะครับ นี่เราอยู่ที่ฮาลองเบย์ แล้วเรามาถึงมืดเลยไม่ได้เที่ยวอะไรครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวไปเที่ยวฮาลองบกไปล่องเรืออีก นี่อยู่ที่ชั้น 5 ของโรงแรมที่พักนะครับ พามาดูวิวสวนสนุกที่ฮาลองเบย์ ไปกันเลย นี่เป็นสวนสนุกนะครับ ก็เป็นซันเวิลด์
หลังจากออกจากโรงแรมที่พักแล้วเราก็วนขี่รถถ่ายรูปกันที่ฮาลองเบย์กันอีกหนึ่งเซตใหญ่ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อ จุดหมายปลายทางเราอยู่ที่เมืองวิน แต่ในกำหนดการเนี่ยเราจะไปแวะที่ฮาลองบกกันก่อน ก็จะมีนั่งเรือ มีชมเมืองสวยๆที่ฮาลองบก แต่ด้วยเหตุการณ์ด้วยการจราจรต่างๆทำให้แผนนี้ต้องจบไป เราขี่มุ่งหน้ากันถึงเมืองวินกันรวดเดียวเลย ถึงกระนั้นเราไปเมืองวินเนี่ยเรายังใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวด้วยระยะทางแล้วก็ด้วยความเร็วที่ใช้เนี่ยทำให้เราถึงเมืองวินมืดค่ำอีกแล้วครับ จากฮาลองเบย์ถึงเมืองวินนี่นะครับก็เป็นระยะทางทั้งหมด 330 กิโลเมตร ซึ่งเราก็ขี่กัน 12 ชั่วโมงอีกแล้วนะครับ เพราะว่าติดอุปสรรครถติดแล้วก็รถเยอะมากๆครับในเมืองเล็กเมืองน้อยต่างๆของเวียดนามทำให้เราทำเวลากันไม่ได้เลยนะครับ วันนี้เราเข้าที่พักกันมืดอีกแล้วครับ
นี่เราอยู่ที่เมืองวินนะครับ ออกมา ซื้อพิซซ่ากิน ทีนี้ ดูสภาพอะครับ ตอนนี้เหมือนเราอยู่ในหมอกในละอองน้ำ มันจะเป็นฝนก็ไม่ใช่นะครับ เนี่ยครับเป็นละอองหมอกก็เป็นฝนเนี่ยโปรยๆแต่มันเป็นหมอก
ก็เริ่มเช้าวันใหม่ที่เมืองวินนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของทริปแล้ว หรือเป็นวันที่ 7 ของทริปนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะเดินทางกลับประเทศไทยกันแล้วครับ ซึ่งเราเดินทางออกจากเมืองวินก็มุ่งหน้าไปยังที่ด่านชายแดนประเทศเวียดนามสู่ลาวนะครับ แล้วก็ข้ามจากลาวไปยังประเทศไทย ซึ่งตรงนี้ถึงด่านประเทศไทยเลยเนี่ยจะมีระยะทางทั้งหมด 340 กิโลเมตร ก็กว่าจะถึงชายแดนด่านไทยก็มืดค่ำอีกแล้วครับ เราก็มืดค่ำกันทุกคืนเลย แต่สุดท้ายทุกคนก็ได้รับความประทับใจที่ดี แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆกันทั่วหน้าครับ
เมื่อคืนไม่เห็นอะไรเลย มืดวันนี้อะไรได้เห็นบ้าง จริงๆแล้วถนนหนทางเขาแบบ ผมหมายถึงตัวพื้นนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ถ้าเกิดแบบในสถานที่ในเมืองที่เจริญแล้วอะไรเงี้ย
Honda Bigbike Asian Xperience 2022 ก็ถือว่าเป็นทริปแรกหลังจากวิกฤตโควิดมา 3 ปีเนี่ย ทริปนี้จึงเป็นทริปต่างประเทศทริปแรกที่ Honda จัดให้ลูกค้า ซึ่งต่อไปจะไม่ได้มีแค่เพียงทริปรอบๆในเอเชีย รอบๆบ้านเราเท่านั้นนะครับ ยังมีทริปที่จะไปขี่ในต่างประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปหรือจะเป็นที่ไหนเนี่ยครับ ก็ต้องคอยติดตาม แต่ที่สำคัญทริปพิเศษแบบนี้จัดให้กับลูกค้า Honda Bigbike เท่านั้นนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจอยากได้ประสบการณ์ใหม่ อยากพบกับความพิเศษในการขับขี่ที่ไม่เหมือนใครก็ให้มาเป็นลูกค้า Honda Bigbike กันครับผม ปีนี้นะครับ 2023 Honda จัดหนักแน่นอน ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะจัดที่ไหนบ้างก็ติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ที่เพจ Honda Bigbike หรือทางของผมเองนะครับ เพจ Motomotion รวมถึงใน YouTube Channel แห่งนี้ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็สามารถหาข้อมูลรวมถึงรีวิวรถต่างๆ ได้ที่ www.motomotionthailand.com และอีกหนึ่งอันที่เป็นช่องของเราใหม่ใน TikTok ก็คือกฤตวัฒน์_เก่งนะครับ ก็เป็นช่องของผมเอง มีสาระอะไรสั้นๆ เป็นคลิปแนวตั้ง ผมก็จะลงไว้ในนั้นนะครับ วันนี้ก็ประทับใจมากจริงๆครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อาจจะบอกว่าโดนแดดแล้ว ในรอบ 8 วัน ถึงว่าการโดนแดดแล้วมีความสุขแบบนี้นี่เอง